คือผมไม่รู้จะพูดไงนะถามว่าอันนั้นอันนี้ คือเบื้องต้นผมก็ให้แบบนี้แล้วผมชอบตัวนี้ คือแปลปกผมก็แปลเรียบร้อยผมก็ชอบตัวนี้ซื้อลอตเตอรี่ผมก็ซื้อแล้ว ถ้าเผื่อเลข ที่มันออกข้างล่างผมก็จะชอบโซนนี้สองตัวนี้แล้วก็เบอร์โทร มีสามตัวทั้งหมดมีเลขแค่สี่ตัวที่ผมชอบนะหนึ่งสองสามสี่ตัวแค่นั้นถ้าว่าศูนย์ก็จะเป็น วันเกิดเมียศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้าอายุเมียอยู่แค่นั้นเองอายุภรรยาเขาปีนี้ถือว่าเขาเฮงนะ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็เดินทางนะครับมาหาลุงป๋องนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายเนาะ เพื่อจะให้ลุงป๋องนะครับ ให้ตัวเลขเน้นๆ จะๆชัดๆนะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่ะ
ถ้าขอมาก็อยากจัดให้อยู่นะบางครั้งอะ
เยอะ
มีหรือเปล่าอยากกลางฉลากเดี๋ยวดูก่อน
ให้ไปหมดแล้วบอก
ให้ไปหมดให้เขาหมดหรือยังเนาะเนี่ย
อืม
สิ่งที่ชอบ โอ้จะให้กลางเหรอ ภาคบังคับเหรอ ภาคบังคับหรือเปล่าให้กลางฉลากอ่ะ จะให้กลางจริงๆเหรอ <laughs> ไม่ใช่กลางมันจะถูกวะผมว่ามันก็ยากอยู่นะมันยากยากมากยากมาก เอาเหรอกลางเหรอ
เอา
แล้วแต่จังหวะลุงอ่ะ
มันจะดีหรือเปล่ากลางนะ
ดี
ให้กลางนะเอากลางทั้งนี้ก็ได้
ดีแล้ว
นะกลางสักนิดเนาะ
สี่ห้าสาม
ชัดไหมเอ่ย
ชัดไหมชัดไหม ไม่ได้หวังอะไรสองตัวพอ สองตัวหมุนครั้งเดียวเนี่ย <laughs> พอแล้ว นะครับอยู่ประมาณนี้เนาะบ้านเลขที่คุณไงบ้านเลขที่ผมอะ
ครับ
ครับ
ก็เราสัญญากันไว้ประมาณเดือนครึ่งแล้วเนาะ นะครับเอาไม่ชัดอีกเอาทำไมเนาะนี่ ทำไมจะไม่ชัดหนอ ชัดหรือเปล่า
ชัดไหม
ชัดหรือเปล่า
ชัดนะ ไม่ชัดก็เดี๋ยวทำนิ่งๆเออ
เด็กกิน ทำไมไม่ชัดผมงงอยู่ ไม่เดียว โอ้ชัดแจ่มบางคนว่าชัดมากเอาจบ
แคปหน้าจอเอา
จบประเด็น นะครับโอเคแคปหน้าจอแล้วไปขยายดูแล้วงานนี้ เนาะชัดเนาะโอเคชัดแล้วจ้ะชัดแล้วจ้ะดูคอมเมนต์ก็ได้จ้ะ
หนึ่งห้าศูนย์มีบ่
หมดแล้วจ้ะ นะครับก็อยู่ประมาณนี้คือบางครั้งผมก็ไม่อยากกันนี้หรอกแต่ว่ามันส่วนตัวก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันก็ตั้งแต่วันแรกผมก็ ชอบไว้แล้วละเพราะว่ามัน ก็ตามเป้าเราที่เรามองไว้คือสัญญากันไว้เดือนครึ่งแล้ว สัญญาห้าบาทหรือเปล่า <laughs> สัญญาห้าบาท
ไม่อยากให้สับสน
อ๋อ จัดหนักไว้แล้วจ้าลุงอ๋อ <laughs> ไม่รู้นั่นนี่คือไม่รู้คือเป็นสิ่งที่เราสัญญากันไว้แล้วเนาะ
ครับ
จ้าหมดแล้วจ้าน่าจะหมดแล้ว ฝันว่าไปงานศพนะครับนี่แหละบน set zero เป็นไปได้หลายทิศหลายทางก็อาจจะติดศูนย์ไม่มั่งก็ศูนย์สี่ โอ้เข้ามาเยอะอยู่นั่นนะโอเคเนาะมันก็
ครับ
งานศพเบื้องต้นมันก็ศูนย์สี่อ่ะถือว่าเข้าเป้าอ่ะถ้า
เก็บเรือ
set zero มาก็มีตัวเดียวที่สวยที่สุดคือแปดศูนย์สี่
อืม
เออแปดศูนย์สี่ก็ถือว่าสวยถ้าถ้า set zero ตัวนี้ก็ถือว่าโจทย์เข้าโจทย์เลยนะ
ครับ
เข้าโจทย์
มาละ
โอ้ได้ใบหนึ่ง ก็ไม่รู้จะออกไม่ออกนะผมก็สัญญากันไว้เดือนครึ่งแล้วว่าบ้านเลขที่ผมจะมาผมก็ แต่ไม่เขาจะปูรองพื้นมาสี่ห้าก่อนผมมุมมองผมนะแล้วเขาจะ ตบมาเป็น
ห้าสาม
ห้าสามหรือสองสามสามสี่อะไรอยู่ตรงนี้แหละไม่เกินนี้ละในแปรปกเราอะ
อ้อมอ้อมแอมแอม
อ้อมๆแม่แม่แถวนี้ ตอนนั้นใส่แหวนทุกนิ้วเลยโอ้มันก็ศูนย์ห้าแค่นั้นละไม่งั้นก็ศูนย์ศูนย์จ้ะ โอ้โหบางคนเก็บไว้เรียบร้อยเนาะถ้าตั้งแต่วันแรกจุดวันแรกเขาเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ถือว่าหายากอยู่อะ โอ้ซื้อไว้แล้วสามสิบใบ พระเจ้าจอร์จ
ห้าสาม
ก็ก็หวังน้อย
อ่าเพลงเพลงครับ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นของแถม
สเต็ปเดิมคือภาวนานะจ๊ะ
คือคือมันอยู่กับราศีกับ บารมีเก่าบุญเดิมอะไรแบบนี้มันจะมามัน
อ่า
มันจะมาคิดจะมาก็จะมานะจ๊ะอยู่ประมาณนี้
ครับ ก็พอมีลุ้นจ้ะ
ถ้าทุกทุกอย่างมีเกิดได้ก็มีดับได้คือเป็นไปได้ทุกอย่างอ่ะคือคือทั้งหยินทั้งหยางมีขาวกระดำอยู่ประมาณนี้นะสองแง่สองงาม ก็พยายามถ้าใครรู้ว่าเซนส์ตัวเองเราบุญเรายังไม่แรงพอแล้วก็เบาๆเนาะแต่บาจัดเบาๆ
เหมือนไม่มีอะไรมากระตุ้นมาชวน
อย่าไปฝืนนะครับการซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรอย่าไปฝืนซื้อเบาๆเอาตามโชคตามลาภตามกำลังทรัพย์
อืม ครับ ตามกันแบบดีกว่า
นะครับเท่าที่เราหาได้อย่าไปฝืนถูกซื้อใบเดียวก็ถูก
คนก็ ถูกต้องครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้เนี่ยอยู่ประมาณนี้เนาะ
แม่นแล้ว
ก็อยู่ประมาณนี้อยากจะแนะนำคือทุกอย่าง พอฝันว่าตำรวจจับ ซื้อลอตเตอรี่ศูนย์หนึ่งไอ้ศูนย์สี่กับหนึ่งหกฝันว่าโดนตำรวจจับกันน่าลุ้นอยู่
ครับ
หนึ่งหกก็ถ้าหนึ่งหนึ่งแทรกก็พอได้ศูนย์สี่น่าจะโดนศูนย์สี่แล้วมั้งเนี่ยพยายามเตะเข้าประตูตัวเอง
พูดเดียว
อ่านะครับ คือพยายามทุกอย่างผมก็พยายามแนะนำเป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านที่ชอบก็นี่แบบนี้ก็ได้นะครับหรือไปยังไงก็ได้อยู่ในสามตัวนี้เกี่ยวกับบ้านเลขที่ผมผมเคยพูดไว้เดือนครึ่งแล้วล่ะ เลขตัวนี้ผมพูดไว้ เพราะว่าไม่รู้มันจะเข้าเป้าหรือเปล่าเพราะผมพูดไว้ว่า เดือนครึ่ง บ้านเลขที่ผมจะมา ได้เดือนเดียวเองมาแล้วสี่ห้าห้าสี่
ใช่ครับ
แล้วผมจะพูดไว้ว่า เขาจะเป็นปูรองฐานไปงวดหน้าหมายถึงงวดนี้ สองสามสี่ห้างั้น อืมน่าคิดตรงนี้ถ้าศูนย์ไม่แทรกแต่ปกตินะถ้าสไตล์ สไตล์สไตล์หวยสองสามสี่ห้าที่เขาปูมาสี่ห้าล่างปั๊บเขาดึงมาข้างบนก็น่าจะเข้าสไตล์เราแล้วก็ปกติถ้าเขาตาม step จริงๆก็ ศูนย์น่าจะเป็นเลขล่างก็ได้เป็นไปได้นี่คือมันเป็นตัวกันไว้หมดแล้วล่ะ ส่วนตัวผมก็ชอบตามนี้แหละคือ จากการคิดคำนวณนะผมชอบตัวเดียวเลยอะตัวเดียวโดดๆเลยตัวนี้
แยกให้ออกนะจ๊ะ
สอง สองตัวนี่คือผมชอบเลย อันนี้ส่วนล่างก็ไม่ไม่กี่ตัวครับปกติก็ชอบนี้ ถ้าห่วงใหม่ก็คือเบอร์โทรผม แค่นี้เองสามตัวนะนอกนั้นก็เป็นตัวกันตัวอะไรแล้วแต่ซื้อลอตเตอรี่เผื่อไว้ นะครับอาจจะถูกหมุนสองครั้งหรืออะไรประมาณนี้
ผมถามลุงหน่อยว่าไอ้สองบวกหกแปดอะคืออะไร
อันนั้นมันกากบาทสองมันเขียนไว้ตั้งแต่แปรปกแล้วนี่เบอร์โทรผมมาเขียนตามหลัง
อ๋อ มันดอกจันบอก
มันมันมาบังเอิญมันเข้าใกล้กันพอดีเลยดอกจันนี่เฉย
อ๋อ
คือตัวที่ว่าชอบจะมีอยู่สองตัวแต่ว่าตัวนี้ก็น่ากลัวเพราะห้าแปดกับห้าสามก็คือตัวเดียวกัน
ครับ
ซึ่งตอนนี้ห้าแปดก็รู้สึกว่า พยายามหาลอตเตอรี่ดีกว่า <laughs> ตอนนี้
บ่ท่านดอก
ไม่ทันก็ไม่รู้ทำยังไงก็หายได้อะลอตเตอรี่อะ ไม่ได้ตัวหน้าก็เอาตัวหลังเอา
ก็เหมือนอ่ะเราถามว่าแปดกับสามนะมุกเดิมๆเราก็ตัวเดียวกันนะ
ตัวเดียวกัน
ก็ตัดมาตัวเนี้ย
หก มันถ้าถามว่าหวยยากไหม ผมก็ไม่รู้ความรู้สึกผมชอบตัวเดียวอ่ะ
เออ อืม
คือให้ผมพยายามผมจะดึงให้หลายๆตัวผมก็ดึงไม่ได้ผมชอบ ไล่ตำแหน่งไปก็ไปตกตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ
ครับ
คือชอบพูดง่ายชอบสามสี่ตัวเดียวตัวเดียวเลย ที่มองเห็นนะคือ แต่ถามว่าอีกตัวที่ กลัวมากคือศูนย์แค่นั้นเอง ศูนย์แทรกศูนย์แทรกก็ไม่ไม่กี่ตัวนะ ลอตเตอรี่ที่ให้มันมีสัก ถามว่าศูนย์สองเนี่ยน่ากลัวนะแต่ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าผมนั่งคิดเพราะว่า มันก็เกี่ยวพันอยู่นะ เกี่ยวพันอยู่ ถ้าศูนย์สองมาก็ถือว่าปราบเซียนเพราะปกติสองจะเปอร์เซ็นต์มาน้อยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครชอบก็ซื้อลอตเตอรี่กันกันไว้มั่งอยู่ประมาณนี้ก็พอได้อยู่คือถ้าเราเล่นศูนย์นะ ศูนย์ก็จะมีเด่นก็น่าจะมัน ศูนย์สองก็เป็นตัวกันเนาะศูนย์หนึ่งก็โอเคอยู่หนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์แปด ศูนย์สามคือเล่นได้หลายตัวอยู่ศูนย์แต่ว่าแล้วแต่เราชอบคือเราไม่รู้ว่ามันออกอะไรนี่ละ
ครับ
มันไม่มีเซนส์ที่ว่าจะส่งให้เรา คือเราก็ต้องมาดูกันหลายอย่างเหมือนกันนะแต่ละคนก็ต้องรับรับรับเซนส์ตัวเองไปอะ
อืม
คือแนวทางก็มีประมาณนี้นะ แต่บางหลายตัวก็ไปบังเอิญกับบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ว่ากันเนาะมัน
ครับ
คือเราไว้พูดไว้ตั้งแต่เป็นสิบกว่าวันแล้วเนาะ
ก็คือแนวทางของใครของมัน
คือเราก็ชี้ชัดแล้วว่าอยู่ประมาณนั้น
แล้ววันนี้ลุงปล่อยกรอบไหม
เคยกรอบเอากรอบไหนดีล่ะ
แล้วแต่ลุงเลยจัดไป เผื่อคนบางคนเขาเคยมีโชคกับกรอบ
กรอบเนี่ยมัน
อืม แยกสักสองกรอบ
กรอบแรกมันก็ปล่อยไปแล้วเนาะ
กรอบแรกตัวไหนครับ ยังนะลุงปล่อยแต่ตะบันได
คือกรอบเดิมนะผมไม่ได้ไม่ได้ให้เปลี่ยนกรอบเดิมไม่ให้เปลี่ยน
อ๋อ
เพราะมันจะมีตัว อือหือมันเลขมันก้ำกึ่งเราจะไป ถ้ากรอบเดิมมันใช้ได้อยู่ กรอบกรอบเดิมนี่ใช้ได้จุดหนึ่งคือกรอบวังน้ำวนจุดหนึ่งแล้วก็มา นี่เหรอ
เออ เอาจริงๆนะ
คือคือกรณีศูนย์ไม่แทรกก็น่าจะอยู่ตรงนี้
ที่ไหนนะ
แต่ก็ถือว่ายากอยู่นะงวดนี้แต่ผมก็เบื้องต้นผมจะ ชอบตัวหักมุมเพราะว่าผม เล็งถ้าเขาไปเข้าที่หกหลักหน่วยผมผมจะรู้สึกว่าจะ ไปดูที่เชื่อมโยงกันน่าจะเป็นสี่หลักหน่วยนะ คือย้อนใกล้ๆย้อนใกล้ๆมันก็
โอ้ยผิดตัวเดียวเอง
นะครับก็เบื้องต้นจุดนี้คือเป็นจุดน่าสนใจเราต้องดูไปอีก เพราะว่าถ้าเลขเลขมาใกล้เส้นมันชอบเป็นสามตัวเลย เลยนั่งคิดคิดมากว่าเลขจะเป็นอะไรถ้าเบอร์โทรผมก็น่าจะเป็นแปดหกมากกว่าสี่แปดหก สองสามสี่ได้ หกหกได้นี่เห็นมันจะมีเจ็ดสองคือตัวเก่าถ้ารับมุกก็แปดหก หกสามก็ออกหรือเปล่า เป็นสามหกก็น่าคิด นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเบื้องต้นทางเดินมันจะไปตกตรงนี้เราก็ต้องต้องเอาตรงนี้เป็นผลไว้ก่อนแต่ถ้ากรณีศูนย์แทรก กรณีศูนย์แทรกมันก็จะมีวังน้ำวนตัวนี้ที่วนบ่อยที่สุด ครั้งสุดท้ายก็วนตรงนี้อีกอ่ะ ก็ออกเป็นเก้าเจ็ดสองก่อนนั้นนั้นก็ออกเป็นเจ็ด เจ็ดเก้าแต่ไม่ไม่ไม่เชื่อมโยงสามตัว เพราะสามตัวมันจะพลาดไปคนละที่
กรอบหน้าตื้นบ่ลุง
อันนี้มันกรอบที่วังน้ำวนตลอด
อืม
ถ้าเจ็ดยังมาอีกก็น่าจะอยู่บริเวณนี้
เพราะลุงเคยพูดอยู่ว่ามันจะไม่หนีไปไหนไกล
เออมันจะไม่ค่อยหนีถ้า คือจะมีนะคือถ้าศูนย์แทรกก็จะมีอยู่ไม่เกินจุดนี้ เออจุดนี้ผมไม่ได้เขียนเหรอ จุดนี้ก็น่าสนนะ จุดนี้ก็ยากอยู่เป็นรูเป็นเป็นทะแยงซึกแซก ถามว่าเลขพุ่มพวงมาได้ไม่ได้นะหนึ่งงานนี้ เก้าห้านะมาได้เหมือนกัน แต่ถ้ามาดูข้างล่างจะเป็นเก้าหก อือหือ ก็ถือว่ายากอยู่หวยวันนี้เราอยากดูผลงวดนี้ก่อนแล้วงวดหน้าเราจะค่อยแบเบอร์แต่ว่า ถ้าผมเคยสัญญาไว้ว่าหวยงวดนี้ มันน่าจะเกี่ยวพันกับบ้านเลขที่ผมก็ไม่แน่นะ
วันนี้ก็ขอให้เบาๆกันหน่อย
เบาๆกัน
เบาๆกันก่อน
คือมันมันมันเซนส์ไม่แรงนะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร
ครับ
อยากจะแนะนำอยากจะพูดทีนี้เราถ้าเราไม่รู้จริงเราไม่มีเซนส์เราก็ไม่อยากพูดเท่าไหร่
วันนี้ให้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
อืม ก็ปกติมันก็โอเคแล้ว พอได้อยู่ แต่เบื้องต้นเราก็เอาตามแปลปกเราไปก่อนเนาะ
ครับ
คือเราแปลครั้งแรกมันรู้สึกว่าจะ
จานแม่
ช่วงแรกเนี่ยคือเราจะไม่ได้คิดอะไรเราคิดออกปั๊บเราก็จะพูดไปเลยอยู่ประมาณนี้ คือเราจะคิดออกว่าเป็นน่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้แต่บางครั้งสิ่งแรกๆที่เราคิดมันยังไม่วุ่นวายมันก็น่าจะโอเคนะ
ไม่อยากให้เขวนะ
คือไม่อยากให้เขวคือช่วงแรกเราก็คิดได้แค่นี้นะจริงๆนะ
ทีละสเต็ป
คือตอนแรกเราแปลปกไปเสร็จแล้วก็มาถอดทางเดิน
ครับ
ก็ดึงมาจากนิดๆหน่อยๆใส่ไปก็อยู่ประมาณนี้นะ
อ่า
ถือว่าตัวนี้ชัดนะไม่ต้องบอกว่าอะไรพยายามซื้อลอตเตอรี่ให้ได้ นะครับประมาณเบื้องต้นแล้วนอกนั้นถ้า มีอีกกรณีหนึ่งถ้าศูนย์แทรกก็อยู่ประมาณศูนย์อะไรก็ว่าไป นะครับก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่ถามว่ามีไหมเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาจะยื้ออีกรอบหรือเปล่าถ้ายื้ออีกสองงวดก็ไปอีกสองงวดถึงจะมาศูนย์ถึงจะมาอยู่ประมาณนี้สไตล์ ทีนี้ผมก็ไปดู อะไรสไตล์ย้อนหลังยี่สิบปีก็อีกเด่นชัดอยู่ถึงถึงถึงว่ารับมุกแต่ว่าเดี๋ยวโจทย์ผมอยู่วางไว้ตรงไหนนั่น ตัวนี้ถือว่าชอบมาก อืม
มีคนชมไหมเนี่ย
กระดาษแผ่นไหนไม่รู้
ไม่ได้ดูเลย
บางครั้งก็เขียนไปทั่วเหมือนกันนะครับบางทีบางถ้าชอบศูนย์ผมจะชอบแบบไหน ชอบอะไรแบบนี้ก็นั่งคิดเขียนไป อืมกระดาษแผ่นนั้นไปไหนเนาะ เพราะนี่นี่นี่ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ที่ผมมองก็ถือว่าเด่นชัดมากแต่ว่ามันจะถ้าว่าที่ผมทำไมผมชอบสามสี่ก็ต้องเพราะตรงนี้ถือว่าชัดมาก เพราะปีที่แล้วผมทำก็รู้สึกว่ามันไปตกห้าหก คือ หวยมันจะออก นะครับเดี๋ยวแป๊บเดียว หวยจะออก ศูนย์ห้ามันได้มาได้สองทางศูนย์ห้าห้า ศูนย์ห้าห้ามาสองทางแล้วงวดต่อมาก็มาออกหกเจ็ด หกเจ็ดทะแยงแล้วนี่ ทะแยงสองทางนี่ไอตัวรับมุกเขา เขาคือฟันสับพันปลาเลยสามสี่สามอ่ะ สไตล์หวยผมจะชอบไปอย่างนี้อ่ะ
เออ
คือคิดไว้หลายวันนะแต่ว่าถูกไม่ถูกคือไม่รู้ แต่การการการ การเจาะแต่วันแรกคือมองเห็นตัวนี้เลยก็ชอบตัวนี้เลย
ครับ
ถึงชอบไม่ชอบก็ต้องต้องต้องซื้อลอตเตอรี่ไว้ เก็บไว้อยู่ไหนเนาะ
แค่ง่ายได้มาหกตัวแล้วเนาะ
ไม่ได้นะ มันไปได้คนละตัว ผมไปวางไว้ไหนเนาะนี่ ไปซ่อนไว้ไหนเนาะตัวนั้น
หรือถ้ามันจะสลับกันได้ไหม
หมายความว่าตัวไหน
หกตัวที่ลุงโชว์แวบ
อืมตัวหลังมันยืนยันแล้วล่ะตัวหน้าตัวหน้าอาจจะสลับนิดหน่อยอาจจะเป็นแปดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดก็ได้อยู่ประมาณนี้
ๆยืนยันแล้ว อืม
เจ็ดแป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 ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดสามอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ที่ชอบอ่ะตัวนึง
เจ็ดเจ็ดสอง
แล้วแต่ อีกตัวหนึ่งแล้วแต่ชอบ
หาใส่เอา
ก็พยายามประมาณนั้นคือชอบสไตล์นี้ ผมพยายามหาตัว เลขใบนั้นผมไปไว้ไหนเนาะ
ไม่ใช่ให้ลูกค้าไปแล้วบอก
หลงลืมข้าว <laughs> หลงข้าวบ่ ให้ลูกค้าไปละมาหรือเปล่าไม่รู้นี่บางครั้งก็ใจดีมาก เอ๊ะไม่รู้ว่าไปไว้ไหนผมชอบอยู่นะ มันจะชอบสองสามสี่ผมมาวางไว้ไหนไม่รู้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาแป๊บเดียว ไม่มี ต้องไปค้นหาไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหน โอ้นี่นี่ใบนี้แต่ว่าละตัวหน้าผมจะไม่ชอบ
แต่ตัวหลัง
ตัวหลังนี่ชอบ คือชอบแต่วันแรกแล้วล่ะ แต่
อืม
แต่ตัวหน้าผมไม่ชอบเท่าไหร่นะ นะครับผมไม่ชอบตัวหน้าแต่ว่าถ้าออกมาก็ไม่รู้จะว่าไงมันเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้มันคือเอาแล้วแต่เขาหมุนลงตกลงมาเนาะ
ครับ
แต่ตัวหลังนี่ชอบคือสองตัวนี้ผมชอบอยู่แล้วล่ะ
เน้นเน้น
แต่หลักร้อยผมก็ยังไม่ชอบเท่าไหร่
ความชอบส่วนบุคคลนะครับ
ก้ำกึ่ง อืมอืม
ใครชอบต่างก็ไม่ว่ากัน
คือใครชอบตามก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าผมลอตเตอรี่ที่ผมหาได้ก็ชอบมีแค่นี้
เออ ใช่ครับแล้วใครชอบต่างเราก็ไม่ว่ากันนะเป็นแนวทางครับ
นะครับ ก็ก็ก็ลองลองดูเนาะเพราะว่า
อืม อะไร
ฝันเห็นตุ๊กแกเยอะ
ตุ๊กแก
มากเลยตุ๊กแกก็เก้าอ่ะเก้า
ครับ
ทำขาดเลยอ่ะ
อืมดึงได้ครับ
ขาดแล้วอ่ะ
ใช้ได้จ้ะ
ใช้ได้
ใช้ได้ไหมครับผมมีบาร์โค้ดอยู่มีบาร์โค้ดอยู่ สำคัญที่บาร์โค้ด นะครับ
แต่อันนี้ห้ามหายห้ามขาดใช่ไหม
นี่ก็ก็มุมมองเราจะมีสองจุดแค่นั้นนะนอกนั้นก็ตาม step ไปให้ตัวเดียวแบบนี้งงอยู่ งงตัวเอง
งงงงงง
ยังงงอยู่นะนี่ แล้วผมไม่ไม่คิดอยากจะเขียนอะไรอ่ะคือเขียนไปแล้วไม่คิดอยากจะเขียน
แฟนพันธุ์แท้เราก็มีกำลังใจขึ้นอีกเยอะครับผมอยู่ดีก็มาได้ไงไม่รู้
แต่ คือผมไม่รู้จะพูดไงนะถามว่าอันนั้นอันนี้
โอ้
คือเบื้องต้นผมก็ให้แบบนี้แล้วผมชอบตัวนี้อ่ะ คือแปลปกผมก็แปลเรียบร้อยผมก็ชอบตัวนี้ซื้อลอตเตอรี่ผมก็ซื้อแล้ว ถ้าเผื่อเลข ที่มันออกข้างล่างผมก็จะชอบโซนนี้สองตัวนี้แล้วก็เบอร์โทร มีสามตัวทั้งหมดมีเลขแค่สี่ตัวที่ผมชอบนะหนึ่งสองสามสี่ตัวแค่นั้นถ้าว่าศูนย์ก็จะเป็น วันเกิดเมียศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้าอายุเมียอยู่แค่นั้นเองอายุภรรยาเขาปีนี้ถือว่าเขาเฮงนะ
อืม
ถือว่าอาจจะนำโชคมาก็ได้อยู่ประมาณนี้ ฝันว่าผู้หญิงเอาโทรศัพท์มาบอกถูกหวยเก้าสามห้าโอ้ถ้ามาสามห้าก็ถือว่าโอเคนะบ้านเลขที่ผมอะถือว่ามาตามสัญญาเนาะ
ได้ครับ
มาตามสัญญาถือว่ามาตามสัญญาถ้าห้าสามห้าสี่มาถือว่ามาตามสัญญาเดือนครึ่งอะ อ๋อไม่กลางฉลากไม่รู้จะกลางตัวไหนเนาะ
ไม่รู้จะฟุกหรือเปล่า
ฉลากจะให้กลาง มันไม่มีที่กลางแล้วจะเอากลางอะไรดี อืมจะเอาตัวไหนกลางอะ กลางผมก็แจกหมดเหมือนเดิมอะ
<laughs>
เป็นคนใจดีมากขอก็ให้ทุกคนนะ จะกลางดีหรือเปล่ามันมันมัน อืมจะให้บังคับให้กลางฉลาก มันจะเป็นไปได้เหรือ กลางแล้วมันจะถูกอะผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าขอมาก็อยากจัดให้อยู่นะบางครั้งอะ
เยอะ
มีหรือเปล่าอยากกลางฉลากเดี๋ยวดูก่อน
ให้ไปหมดแล้วบอก
ให้ไปหมดให้เขาหมดหรือยังเนาะเนี่ย
อืม
สิ่งที่ชอบ โอ้จะให้กลางเหรอ ภาคบังคับเหรอ ภาคบังคับหรือเปล่าให้กลางฉลากอ่ะ จะให้กลางจริงๆเหรอ <laughs> ไม่ใช่กลางมันจะถูกวะผมว่ามันก็ยากอยู่นะมันยากยากมากยากมาก เอาเหรอกลางเหรอ
เอา
แล้วแต่จังหวะลุงอ่ะ
<laughs>
มันจะดีหรือเปล่ากลางอะ
ดี
ให้กลางอะเอากลางทั้งนี้ก็ได้
ดีเลย
มากลางสักนิดเนาะ
สี่ห้าสาม
ชัดไหมเอ่ย
ชัดไหมชัดไหม ไม่ได้หวังอะไรสองตัวพอ สองตัวหมุนครั้งเดียวเนี่ย <laughs> พอแล้ว นะครับอยู่ประมาณนี้เนาะบ้านเลขที่คุณไงบ้านเลขที่ผมอะ
ครับ
ครับ
ก็เราสัญญากันไว้ประมาณเดือนครึ่งแล้วเนาะ นะครับเอาไม่ชัดอีกเอาทำไมเนาะนี่ ทำไมจะไม่ชัดหนอ ชัดหรือเปล่า
ชัดไหม
ชัดหรือเปล่า
ชัดนะ ไม่ชัดก็เดี๋ยวทำนิ่งๆเออ
เด็ก ทำไมไม่ชัดผมงงอยู่ ไม่เดียวอ่ะ โอ้ชัดแจ่มบางคนว่าชัดมากเอาจบ
แคปหน้าจอเอา
จบประเด็น นะครับโอเคแคปหน้าจอแล้วไปขยายดูแล้วงานนี้ เนาะชัดเนาะโอเคชัดแล้วจ้ะชัดแล้วจ้ะดูคอมเมนต์ก็ได้จ้ะ
หนึ่งห้าศูนย์มีบ่
หมดแล้วจ้ะ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้คือบางครั้งผมก็ไม่อยากกันนี้หรอกแต่ว่ามันส่วนตัวก็ประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันก็ตั้งแต่วันแรกผมก็ ชอบไว้แล้วละเพราะว่ามัน ก็ตามเป้าเราที่เรามองไว้คือสัญญากันไว้เดือนครึ่งแล้ว สัญญาห้าบาทหรือเปล่า <laughs> สัญญาห้าบาท
ไม่อยากให้สับสน
อ๋อ จัดหนักไว้แล้วจ้าลุงอ๋อ <laughs> ไม่รู้นั่นนี่คือไม่รู้คือเป็นสิ่งที่เราสัญญากันไว้แล้วเนาะ
ครับ
จ้าหมดแล้วจ้าน่าจะหมดแล้ว ฝันว่าไปงานศพนะครับ นี่แหละ บน set zero เป็นไปได้หลายทิศหลายทางก็อาจจะติดศูนย์ไม่มั่งก็ศูนย์สี่ โอ้เข้ามาเยอะอยู่นั่นนะโอเคเนาะมันก็คนจะถูกซื้อใบเดียวก็ถูก
ถูกต้องครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้เนี่ยอยู่ประมาณนี้เนาะ
แน่นแล้ว
ก็อยู่ประมาณนี้อยากจะแนะนำคือทุกอย่าง พอฝันว่าตำรวจจับ ซื้อลอตเตอรี่ศูนย์หนึ่งเออศูนย์สี่กับหนึ่งหกฝันว่าโดนตำรวจจับกันน่าลุ้นอยู่
ครับ
หนึ่งหกก็ถ้าหนึ่งหนึ่งแทรกก็พอได้ศูนย์สี่น่าจะโดนศูนย์สี่แล้วมั้งเนี่ยพยายามเตะเข้าประตูตัวเอง อ่านะครับ คือพยายามทุกอย่างผมก็พยายามแนะนำเป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านที่ชอบก็ไป